สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านสหศิลป์เฟอร์นิเจอร์ ตั้งอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจ๊แอร์นะคะ วันนี้เจ๊แอร์ก็จะมานำเสนอเป็นที่นอนออนิสค่ะ ที่นอนออนิสนะคะ เป็นที่นอนของบริษัทซาตินค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของเจ๊แอร์นี้นะคะ วันนี้เจ๊แอร์ก็จะมานำเสนอว่าข้อดีของที่นอนชิ้นนี้เป็นอย่างไรทำไมที่นอนชิ้นนี้จึงมีความหนาและนุ่ม เป็นที่นอนที่ขายดีของทางร้านเลยนะคะ ที่นอนออนิสรุ่นนี้มีความหนาของที่นอนอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ และจะมี topper ด้านบนนะคะอยู่ที่ 2 นิ้ว รวมแล้วที่นอนชิ้นนี้จะมีความหนาถึง 12 นิ้วเลยค่ะ ราคานะคะ 6 ฟุตราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ และราคา 5 ฟุตนะคะอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ ส่วนขนาดเล็กสุด 3 ฟุตครึ่งราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ สำหรับตัวที่นอนที่มีความหนา 10 นิ้วนี้เป็นที่นอนสปริงเสริมฟองอัดค่ะ และ topper ด้านบน 2 นิ้วจะเป็น topper ยางพารา ซึ่งทำให้เรานอนและสัมผัสถึงความนุ่มของที่นอนค่ะ ข้อดีของที่นอนชิ้นนี้นะคะ เป็นที่นอนที่เป็นผ้านอกอะค่ะ เวลานอนแล้วเราได้สัมผัสถึงความนุ่มและให้ตัวสรีระในการนอนของเรานั้นเบาสบายค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถมาสัมผัสที่นอนจริงได้ที่ร้านนะคะเจ๊แอร์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงต้อนรับปีใหม่ ทางร้านจึงมีของสมนาคุณให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าซื้อที่นอนออนิสรุ่น 6 ฟุต ทางร้าน ก็จะแถมหมอนหนุน 2 ใบ หมอนข้าง 2 ใบ และผ้าปูขนาด 6 ฟุตให้ 1 ชุดนะคะ และบริการส่งให้ฟรีภายในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ถ้าอย่างไรก็มาแวะชมสินค้าได้ที่ร้านสหศิลป์นะคะ ขอบคุณค่ะ